สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาหาแหย่ไข่มดแดงครับผม โอ้ย มดแดงกัด โอ้ย ขอเปิดหน้าหน่อยเถอะครับมื้อนี้ มันอยู่ผู้เดียวดอก บ่มีไผอยู่นำ อ๋อ แหย่ไข่มดแดงไปก้อยไปใส่ต้มปลาครับผม นี่ครับไข่มดแดงครับผม พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งในถังอีกเทื่อหนึ่งครับผม นี่ครับผม ไข่มดแดงครับผม ขาวจากผากเลยครับผม อย่างงาม อย่างงามครับผม เดี๋ยวสิขอเอาแม่เพิ่นไปไว้ในป่าก่อนครับ นี่เด้อครับเด้อ เก็บแม่มันก่อน นี่ครับ นี่ครับผม หาพอได้กินครับ ไม้ตอหักครับผม ไม้ตอหัก เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ให้เขา โอ้ย โอ้ย ตาย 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 เดี๋ยวให้เขาไปหาฮังใหม่ครับ เดี๋ยวขอออกก่อน โอ้ย กัดครับผม โอ้ย หอม หอมดี ไปครับผม พอแล้วครับผม ไป คลิปบ่อยากดีปานใดรอบนี้ ไปครับ นี่ครับ ได้จักถ้วยนี่แหละครับ ไป พอได้กินแล้ว ไปครับผม ลุย กลับ อุปกรณ์ไปเก็บครับผม แล้วก็เอามดแดงไปเอาแม่มันออกครับ ไปครับผม กัด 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 มาหมางบ้าน มาหมางบ้านเขา โอ้ โอ้ เดี๋ยวว่ามันครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ โอ้ย กัด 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 โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเลย หมดกลับ นี่แหละครับการหา เอาครับผม เอาครับผม คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวไปหาเอาอันแม่มดออกจากไข่มดก่อนครับ พอได้กินครับผม โอ้ยเนาะ นี่ครับผม พอได้อยู่เด้อครับเด้อ พอได้อยู่ถ้วยหนึ่งนี่แหละครับผม ไปครับผม คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม อีสานพรานจําเป็นครับ ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปัน แบ่งปันคือเก่าครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิปครับผม